สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนจ้า สวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยจ้ะ หมูอ้วน แล้วเขาแล้วน้ำแล้วจ้า ปีนี้แล้วไวคักจ้า <laughs> จ้างคนมาเกี่ยวตั้งแต่ข้าวเหลืองใหม่ๆจ้า <laughs> หนาว
หัวตกตื่นนำ
มาเก็บแหนแดงไปขายจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มขยายหลายแล้วจ้ะ เพราะว่าแรกๆลองเฮ็ดซื่อๆจ้ะ ปรากฏว่า ผล ผลตอบ ผลตอบรับก็โอเคจ้ะ อันนี้ก็เป็นแหนแดง อันนั้นแหนดอกกุหลาบจ้ะ แต่ถ้าไผสิเลี้ยงจิ๋วแนะนำว่าให้เลี้ยงอั่น แหนแดงจ้ะ ป๊าดงามคักเบียมแหนดอกกุหลาบแหม
สวยงามแล้ว เห็นว่ามันทะลักออกมาอันหนึ่ง
ทะลักออกมา
แล้วอันอันที่มันเป็นแหนแหนแดงอ่ะ มันทะลักขึ้นเทิงดิน
เบิ่งจ้ะ เอ้ย ทะลักขึ้นเทิงดินคือบีมว่าน้ำมันลดนั่นแหล้ว บ่ต้องใส่น้ำหลายจ้ะ คันน้ำหลาย รู้สึกว่าเขาจะบ่งามจ้ะ ตอนนี้เฮ็ดบ่อใหญ่จ้ะ บ่อใหญ่สิเป็นจั่งใดบุ จิ๋วหาทางเข้าบ่ทันพ้อ
อีกทางหนึ่งอยู่ทางนี้
พี่ชายจิ๋วเป็นผู้เฮ็ด
ทางตรงข้าม
อันนี้คือบ่เข้าจ้ะ ถ้าบ่จำเป็นเพราะว่าศัตรูพืชเขาหลาย พวกหนอนจ้ะ หนอนผีเสื้อ อันนี้มะระ มะระขี้นกยักษ์ ยังบ่ทันได้เป็นหน่วยให้เบิ่งจ้ะ อ้า กำลังเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวจิ๋วพาไปเบิ่งอั่น อ่า ถั่วพูยักษ์จ้ะ <laughs> จิ๋วมีแนวหยักๆจิ๋วก็เลยอยากให้เบิ่งจ้ะ
แต่ก่อนก็เป็นมะระยักษ์
<laughs> แต่ก่อนว่าละขี้นกยักษ์ <laughs> วันนี้ถั่วพูยักษ์จ้ะ หมูอุดอุดหมูอุดอุด
อันนี้หมูยักษ์
อันนี้หมูยักษ์ <laughs> หายว่าคักเด้นี่จ้ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเนอะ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 ว่าว่าเอาว่าเอาไปหาไอายไปหาไอาย
อ้ายค่ะ
ไปเล่นน้ำไอายไป
มึงอย่าดันกูตกน้ำ
ทางนี้กับบ่อคือกันจ้ะ นี่จ้ะ ต้องปิดไว้แบบนี้จ้ะ
โอ้ยอยากเล่นน้ำ
เขาจะบ่ค่อยมักแดดเด้อจ้ะบ่แม่นว่าบ่ค่อยมักเลยล่ะบ่มัก <laughs> คัน
แต่ก็ถือได้อยู่แต่อย่าถึกหลาย
คันร้อนหลายก็ เขาก็สิ
ตาย
ไหม้ก็สิตายเป็นโรคง่ายจ้ะ มุงสแลนให้ป๊าด ผักขาสูงเฉียดฟ้า
โอ้ยนึกว่าสนใจอหย่าง
<laughs> บ่หลายได้พอสองกิโลปะนี่
หลายเลย
หลายมันบ่พอสองกิโลง่ายเด้เธอ ใส่
ไปเอาเอา นี่เด้
หืมเอาอีก เต็มไป
อันนี้อันนี้มันยังมีน้ำอยู่เกือบเต็มแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดหูให้ <laughs>
เออแต่สองลูกอะสิ
งามคักเด้จ้ะ
หายไปเจอดี
เป็นสันเป็นสันอยู่
<sighs> รอบแรกอะที่มันบ่ทันได้ขายอะโจว่า
บีมบีมบีมบ่มีบ่อที่งามกว่านี้ติ
โจว่า
เพราะว่าบ่อนี่มันมันเพิ่งฟื้นจ้าเพราะว่า เขาเป็นโรค บัดทีนี้เขาเพิ่งฟื้นเนี่ย
อันอื่นเนี่ยอันนั้นอะมีแมง
ติ
อืม
แล้วไปเบิ่งแล้วติ
บ่มันเคยมีแมงแมงก็ที่ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ตัว
บ่จริงๆแล้วถ้าถ้างามนี่เขาสิเป็นชั้นเป็นชั้นกว่านี้จ้ะ
อันเป็นสันเป็นสันหายไปละ
เพราะว่ามื้อวานมาเบิ่งมาเบิ่ง ตั้งแต่บ่อนี่
แต่บ่นี่เป็นแบบ
อ๋อ
หมดอีแต่เขา
อันนี้ลูกน้อยเขากำลังเป็นชั้นจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ทางหนึ่งก็สิเป็นชั้นๆ โอเคกำลังงาม จ้างก็บ่ได้เบิ่งง่ายเด้อถั่วพูยักษ์
จ้างค่ะนะจ้าง
เขาบ่ทันได้เป็นชั้นปานใด บ่พู้นเป็นชั้นอยู่จ้ะ ว่างหั้นจิ๋วมาจิ๋วก็ลืมสังเกต น้องบีมน้องบีมมาเอาบ่อนี่อีกถุงหนึ่งเด้อเนี่ยเนี่ย บ่อนี่มันเป็นชั้นงามคักนี่
แต่บ่อนั่นก็อันมันก็บ่อที่งามที่สุดนั่นล่ะ
แต่เข้าบ่ได้
เขาบ่ได้แต่ตักได้อยู่
น้อง จิ๋วเข้าบ่ได้จ้ะเพราะว่ามันมันบ่มันบ่มีหม้องเข้ามันต้องข้ามเดี๋ยวหัวสักจ้ะ
โอ้ยขามไปก็มีแต่ตกน้ำล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันนี้ นี่อยู่นำกันนี่แหละจ้ะ ถั่วพูยักษ์ ตอนนี้จิ๋วเพาะต้นขายต้นละห้าสิบบาทจ้ะ แต่ว่าต้องสั่งจองจ้ะ <laughs> ต้องสั่งจอง
เข้าไปนี่
ฮะ อันนั้นน่ะสิได้กิโลกว่าๆแล้วล่ะ เนี่ยจ้ะ ถั่วพูยักษ์เด้อจ้ะ
อิหยังนี่
ถั่วพูยักษ์ บีมบีมไปไปยืนเทียบแล้ว มันมีหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งจิ๋วห่อไว้ เดี๋ยวจิ๋วให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวให้น้องบีไปยืน ยืนเทียบ อันนี้คือหน่วยใหม่จ้ะ เบิ่งดอก เบิ่งดอก โอ้ย
นี่มันสูงกว่าหลาบ่เด้
ดอกไหม มันสูงกว่าล่ะบ่ล่ะไปไปเทียบอันนั้น
อันนี้อันนี้
พุ่น เออ เอามือเทียบดู อ่ะ อันนี้ อันนี้คือ หน่วย หน่วยที่เขาออกใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งมาพี่บัดนี้ เปิดเปิด เปิดบีมเปิด เปิดออกให้เบิด เดี๋ยวจิพาขามไปฟังพุ่นจ้ะ
พวกบ่มีงัว
บอกลาเอาค่อยๆออกมาแล้วมันสิหลุดออกจากขั้ว
เนี่ย
อ่า
ขยะมันดุดอยู่ดอก
ไอ้ยานมันหลุด <laughs> โลกกัน เบิ่งนะจ๊ะโดว่าคักเงาเดียวได้นี่ต้นเดียวได้นี่ จริงๆเขาควรที่สิเป็นหน่วยตั้งแต่โดนละจ้ะพอดีว่าฝนมาช่วงนั้นมันนอกน้ำ นอกน้ำฝน หม้องนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำมันเลยเล่นไหมจ้ะนี่ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่สวัสดีฮะ
<laughs> หัวพันธุ์ <laughs> บีมเอาแขนแทกดูแขน แขนแทก <laughs> ยาวยาวส่ำแขนบีมเลย <laughs> ยาวกว่าแขนบีมอีก <laughs> เอา เอาขึ้นไป
นี่ปิดไว้อย่างดีบ่ให้แมงเข้า แมงนี่คนบ่นี่
คือตอนแรกจิ๋วย้านจิ๋วถูกถูกต้มถูกหลอกไปจั่งซี้แหมจ้ะจิ๋วเลยบ่เพาะขาย ต้อง เราต้อง
เอาเอา
เราต้องทดลองก่อน เราถึงสิเพาะขายได้แม่นบ่จ้ะ อันนี้คือสูตรของจิ๋ว <laughs> เดี๋ยวจิ๋วเฮ็ดแนวตักแหนแดงก่อน เดี๋ยวจิ๋วจะข้ามไปฝั่งพู้นจ้ะ ตักแหนแดงห้อยไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ ห้อยไว้ก่อน
น้ำมันอยู่
สิพาข้ามไปฝั่งพู้นจ้ะ
เอ้า
<laughs> จิ๋วปลูกไว้พ่อเลาก็มาบำรุงให้จ้ะ จิ๋วปลูกช่วงอั่น ไทบ้านเพิ่นติดโควิดเขาปิดหมู่บ้าน
แล้วก็ได้ออกมา
<laughs> นี่จ้ะ ปลูกพอได้ พอได้ขายอยู่เดะจ้ะ ตะไคร้หอมจิ๋วก็ปลูกขายกอละห้าสิบบาท แต่ตอนนี้ ตอนนี้บ่มีขายแล้ว ขายเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็มะระขี้นกใหญ่จ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ เอานั่นเดะ คน
มันหัวจะเห็นอยู่
บีม เออ พนักงานรดน้ำผัก
แล้วมาหันไปเบิ่งทางเถียงนา
เออ
โอ้ใส่ฮอดหมวก
<laughs>
แล้วก็สิหนาว
หนาวเหรอ โอ้ย บัวออกดอกแล้ว บีม
บัวที่อยู่ในมือพ่อหรือว่าหยัง
บาย บัวบานติ ตอนนี้เพิ่นย้าย
เอ้าพ่อแล้วก็ถือบัว
ย้ายมานอนเถียงนาน้อยจ้ะ ขี้คร้านข้ามไปพะนะ
เออมาเรียบร้อยย้านหนาว
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งจ้ะ ไปเบิ่งฝั่งนั้น เพราะว่าอั่น ปลูกหลายมันก็เมื่อยรดน้ำแหมจ้ะ เอาสปริงเกอร์มาใส่ก็หญ้าหลาย มันมีข้อดีข้อเสียนะจ้ะ
แต่แต่อยู่หั้นน่ะ อันของภาษาอะ
<laughs>
ใส่แต่ไปเกิดหญ้าบ่เกิด
เอ้ย
มันเป็นไปได้จั่งใด
หม้องหั้นมันเป็นขี้ดินทรายมันก็ มันก็เฮ็ดง่าย แต่ว่า
อันนี้เดะขี้ดินเหนียว
อยู่ อยู่เทิง เทิงคูสานี่มันเป็นขี้ดินเหนียวเนาะจ้ะ แล้วก็พ่อเลาก็ขุดหญ้าหวาย จิ๋วมาขุดช่วยได้หน่อยเดียว เพราะว่าจิ๋วต้อง
ก็ไปงาน
ต้องกลับไปทำงานจ้ะ
อือนี่ชุดเครื่องนอนพร้อม
มีชุด
นาฬิกา
ชุดเครื่องนอนโตโต้ควรเข้าแล้ว
วิทยุ
<laughs>
มีทุกอย่างครบ
เอ้า ต้นลีลาวดีคือออกหน่วยวะ
เออว่ะ
<laughs> เอ้า บักเขียบคือมีหน่วยบีม มานาซุมื้อบ่เห็นหน่วยบักเขียบหน่วยนี้เดะนี่
อ้าว
โอ๊ย ตายแล้ว
เราก็บ่ได้สังเกต
ตาเอาไปเฮ็ดอิหยัง อันนี้มะระขาวจ้ะ จิ๋วว่าสิเฮ็ดพันธุ์ขายมัน
มันนานมีหน่วยแท้
มัน
คือแบบ
มันบ่งามให้จิ๋วแหมจ้ะ เพราะว่าจิ๋วปลูกถูกหม้องมันบ่งามจ้ะ มันเป็น เป็นจั่งใดดอกทางนี้
เนี่ยน้ำบ่มีแล้ว อันนี้น้ำบ่มีแล้ว
แหม น้ำบก อันนี้ปลาน้อยน้องบีม
เฮ้ยแมงบง
ไส
อยู่ในคอ
ปลาเข็งน้อยจ้ะ ปลาเข็งขอนจิ๋วก็เลยเอามาเลี้ยงไว้
แต่แบบวิธีบอกว่าใส่แล้วแมงบง
นี่ดูท่าน
กัน
กวางตุ้งญี่ปุ่นแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ แม่จิว่าแซ่บ พนักงาน พนักงานรดน้ำส่วนตัว <laughs> กำลังเขียวจ้ะ อีข้าวโพดหวานเป็นฝักแล
มัน้เป็นฝาแค่โลแล้ว
ว แม่บ่ได้มาจิบ่ได้ข้ามมาสองสามมื้อ กวางตุ้งญี่ปุ่น มันเป็นเพลี้ยลงจ้ะ มันเกินกินแล้ว งามปะจ้ะ ดอกใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ แต่ว่าจิ๋วขายไปแล้ว
<laughs>
เพิ่นขอซื้อยกกระถาง เสียดายคัก ก็เลยได้ขาย
แต่ก็ต้องปลูกไหม
อืม เดี๋ยวนี้ปลูกหลายกว่าเก่าจ้ะ ปลูกไว้บ้าน
ปลูกไว้หนีไว้ได้เดี๋ยวแม่งกิน
บ่ อัน นี่เดะ รดน้ำ รดน้ำลำบากจ้ะ บาง บางมื้อจิ๋วบ่ได้มารดช่วย มัน มันหลายแหมจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น อั่น
บักเขือ
อ่า มะเขือเทศเชอรี่ เชอรี่คละสีจ้ะ รอเบิ่งจ้ะ แต่ว่าติดหน่วยแล้วเดะ เดี๋ยวพาไปจ้ะ
แล้วถ้าได้มีสี
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวชมอันนี้ก่อน เนี่ยจ้ะ ตึ๊ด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  มีตั้งแต่บักเขือเทศเชอรี่คละสีจ้ะ
อยากรู้ว่ามัน
แม่ ต้นนี้ล้ม ต้นนี้มันหนักหน่วยติบีม เป็นหน่วย <laughs>
ปืดหน่วย มันหนักหน่วยขนาดนั้นเลยเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหน่วยก็ว่าได้หนัก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิหัก เดี๋ยวเอาไม้มาค้ำ อันนี้ดอกดำน่าสิเป็นหน่วยสีดำจ้ะ
แสดงว่า ลมลมพัด
ฮะ สุกแล้วนะ ใส่ไปเบิ่ง
พูดนะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มันเป็นสีหยังพอ เอ้า เป็นสีแดง แสดงว่าสีอื่นบ่ทันได้ติด แม่ อันนี้ผักกาดใหญ่จ้ะ เดี๋ยวให้มันต้นใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกจ้ะ มันจะปลูกไว้ทั่วทีป <laughs> กวางตุ้งญี่ปุ่นเขามักแดดจ้ะ แต่ว่าหนอนมันลง อันนี้แรดิชิโอ แรดิชิโอ รู้จักบ่จ้ะ <laughs> มันเป็นผักนอกน่ะ เออ มันเป็นผักเมืองนอกนี่กำลังห่อสีแดง มักแดดจ้ะ ตอนแรกจะปลูกไว้ไอ้ ไว้ในร่ม แต่ว่า เขาบ่ใหญ่บ่ห่อบ่หยัง เขียวแอะแมะ บัดพอเรายกออกมาแดดจ้ะ นี่แหละสภาพที่เห็นแดง แล้วก็ห่อจ้ะ จริงๆแล้วผักเขาก็มักแดดเนาะ
โอ้นั่นได้เห็นแล้ว
อันนี้บักถั่วแระจ้ะ จุได้กินแล้วแซ่บแซ่บจ้ะ มันดินมันบ่งามจ้ะ ดินมันบ่ดี มันก็เลยมาต้องมาแต่ง
นี่เด้
เนี่ยจ้ะ จิ๋ว จิ๋วเอาไปกินหลายแล้ว แซ่บหอมว่าซั่นหอมใบเตย แซ่บคักแซ่บคัก การันตีว่าว่าแซ่บอีหลี เดี๋ยวสิปลูกใส่กระถางไว้ให้เบิ่งจ้ะอันนี้ดินมันบ่ดีจ้ะ
แม่ แม่แต่อันนี้ยังล่ม
หืม อืม <laughs> มันล่มเนี่ยแม่แก่เบิดแล้วเบิ่งมันดกคักเด้อจ้ะ จริงๆแล้วเขาจะต้นใหญ่กว่านี้ จิ๋วปลูกได้มันก็มันก็เลยคือจิ๋วต้นจิ๋วๆแต่ว่าดกดีอะ <laughs> อันนี้ซูกินี่สีเหลืองนะคะ
ต้นจอยๆคือยังคนนี่ไหม เห็นไหม
ซูกินี่สีเหลืองจ้ะ
สีแดง
เจ๊ นี่มะเขือเทศเชอรี่คละสีคือกันจ้ะจิ๋วปลูกมันติดกันโพดบัดที่นี่มัน <laughs> มันเลยแย่งอาหารกันแม่จ้ะแต่ว่าดกดก
แก
ใส่ใส่
เห็ดมีหน่วยเดียวเห็ดแดง
ไม่เบิ่งน้ำนองบิม
ถ้าเป็นสีดำเนี่ยเบิ่งบ่ออกดอก
ใส่ อ๋อมันเป็นสีส้ม
อ้าวสีแดงหรือสีส้มก็ตามมันเถอะ
อุ้ยหนอนกิน
อ่ะ
หนอนกิน
จะให้นอนกินตัว
นี่สีส้ม
สีดำนี่เบิ่งยากอยู่เด้ถ้ามันอยู่ทางใน
อุ้ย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 บ่เห็นน้ำจุ นี่สีส้ม
แต่ทางทาง
มันสิมีหน่วยลี่หน่วยกลมเลยจ้ะ
หน่วยลี่ก็มีหลายอยู่
อืม
หน่วยกลมก็หลายเท่าๆกัน
อืมบ่ได้หนอนเจาะดอกเว้ยนี่จ้ะเห็นบ่
คนเจาะสิ
ไม่มันขี้ตมแปดซื่อๆ
อ๋อนึกว่าคนเจาะ ลมพัดเนาะ
ลมพัดตึง ดกคักเด้จ้ะ
เอ้ย
สีส้ม แต่ว่าจุลองกินหน่วยหน่วยเขียวๆเบิ่งก็แซ่บเด้
เอ้าแม่รักกินตอนไหนอ่ะ
<laughs> มาขายแมงบงก็เลยลักกิน
โอ้
<laughs> อันนี้คือบ่ได้บ่ได้ฉีดยาแล้วจ้ะบ่ได้ฉีดยาป้องกันแมลง
เอากินด้วยเนี่ยเนี่ย
น้องบีบเอาน้ำมักมาฉีดโอ้ย คนเหม็นตายก่อนแมงบง
เอามันยังเหม็นอยู่ดิ
<laughs> มันเจ้าเหม็นแล้วมื้อนี้ ดกคักจ้ะ ดกเป็นตาหน่ายเบิ่งซ่วมใดก็ดกคักดกแน่ เบิ่ง
แต่แต่ตอนนี้ว่าดกแต่ว่าหน่วยใหญ่
ดกอีหลี <laughs> เอาเสืออ่อนน้ำจืดเด้อจ้ะ <laughs>
อันใดบ่ดกมันสิหน่วยใหญ่
แต่ว่าอั่น ป่านี่บ่เห็นดอกสีดำ มีดอกสีดำต้นนั่นล่ะถ้าเบิ่งกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นถั่วแปบจ้ะ ถั่วแปบเฮ็ดให้มันขึ้นข้าง ป๊าดคือฝอยโดนแถมมื้อนี้ มีความสุขเนาะเลยฝอยโดน
อยากสิได้นอนสบายสบายแซ่บๆเลย
<laughs>
อากาศยังเย็นเลยแล้วมันก็มีคนมาปิดพัดลมให้ก็ดีมันหนาว
เนี่ยดินมันแข็ง เฮ็ดยาก
<laughs>
<laughs>
ถ้าอยากให้ดินขุดง่ายก็เอ่อรดน้ำมันก่อนแล้วค่อยมาขุด
เนี่ยจ้ะ ปลูกไว้ทั่วทีป พอได้กิน อืม
คนหรืออิหยังพอได้กิน
ถั่วแระคน ถั่วแระคน <laughs>
อันอันนี้ทั่วแหละอันมันคือเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ถั่วแระ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอัน เนี่ยจ้ะ อ่า
ได้ดอกดำ
อันนี้บักเขือ บักเขือจานสีม่วงบ่ทันได้ติดหน่วย บักหลาเหยียบผักเด่น
ก็ตาย
<laughs> บ่สิพามาเบิ่งอันนี้
ได้อันสีดำโอ้นี่
อันนี้บักถั่วพู เนี่ยจ้ะ
นี่
ต้นกระต้อยเดียวหนึ่งมันก็เป็นเป็นฝักเป็นดอกเลยเด้จ้ะ
กระต่อยเดียว
เป็นดอก
กระต่อยดิ
อืม ต้นน้อยๆก็เป็นดอกแล้ว
ต้องเหมือนกระต่ายดิกระต่อยดิ
อืม กระต้อยเดียว อันนี้บ่แม่นถั่วพูยักษ์ ถั่วพูน้อย
จะพูดหน่อย
อืม ถั่วพูน้อย
เพราะมันก็หน่อยสมซื่อดีนะ
เดี๋ยวถั่วพูยักษ์สิมาปลูกก่อน บ่ทันได้ปลูก
ไอ้ดอกสีดำอ่ะ
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งสีม่วงเด้อจ้ะ นี่ ปลูกไว้สองสามกอนี่แหละ นี่เด้ อันนี้กำลังออก
แม่เบบี้กวางตุ้งมาหล่นแม่ละ
นี่จ้ะ กวางตุ้งเบบี้
เออตามไปก็เออสีแดงสีละ
อ้า บีมบ่ได้มานะ หน่อไม้ฝรั่ง
แม่งเอาไปกินเลยไปกินเลย
ยาว อันนี้ข้าวโพดหวาน
แม่
ปลูกไว้หน่อยๆ
แม่อันนี้ก็แห้งนะกันได้ได้ก็ยังแม่นี่
อืม โอเคจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า น้องบีม น้องบีมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ